โรงเรียนมารีอนุสรณ์สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 13 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับอนุญาตให้เปิดทำการสอนวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2525 โดยมีบาทหลวงพเยาวมณีทรัพย์ ประมุขสังฆมณฑลนครราชสีมา เป็นผู้รับใบอนุญาต ปัจจุบันมีเนื้อที่ 54 ไร่ โดยมีบาทหลวงดร.เอกชัยชินโคตรผู้จัดการโรงเรียนมารีอนุสรณ์ ซิสเตอร์วันทาสิทธิพล ผู้อำนวยการ นางสาวสุภารัตน์เหลืองรัตนวิมล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายสมบัติพิมพ์จันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ และนางพิสมัยนพคุณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการงานนักเรียน โรงเรียนมารีอนุสรณ์เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับเตรียมปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 3,543 คน โดยแยกเป็นระดับเตรียมปฐมวัยจำนวน 48 คน ระดับปฐมวัยจำนวน 756 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 2,306 คน และระดับมัธยมศึกษาจำนวน 433 คน มีบุคลากรครูทั้งสิ้น 167 คน มีครูชาวต่างชาติจำนวน 9 คน โดยมีพระแม่มารีเป็นองค์อุปถัมภ์ ภายใต้ปรัชญาที่ว่า การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ในทุกมิติ โดยมีวิสัยทัศน์ดังนี้คือ ภายในปีพุทธศักราช 2558 โรงเรียนมารีอนุสรณ์จัดการศึกษาแบบคาทอลิกที่หล่อหลอมให้นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้และเป็นเลิศทางด้านวิชาการ
I am 5 years old.
สามารถ ใช้ภาษาต่าง ประเทศ
I am happy. I am smart.
และเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม โดยบูรณาการกับวัฒนธรรม ความเชื่อ และชีวิต มีการบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วม ครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถ และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อัตลักษณ์ของโรงเรียนมารีอนุสรณ์ลูกมารี รักเมตตา ซื่อสัตย์ กตัญญู อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนมารีอนุสรณ์มารยาทดี มีวินัย แต่งกายสะอาด ภายใต้คำขวัญที่ว่า ประพฤติดี เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ในปีพุทธศักราช 2556 นี้ โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่ 3 โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 โดยได้ดำเนินการตามข้อมูลของการประเมินทั้ง 15 มาตรฐาน 64 ตัวบ่งชี้ ซึ่งได้แบ่งออกเป็น 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานที่ 1-6 2. ด้านการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ 7-12 3. ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 13 4. ด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 14 และ 5. ด้านมาตรฐานการส่งเสริม มาตรฐานที่ 15 ในทุกขั้นตอนการดำเนินงานได้ดำเนินงานตามวงจร PDCA คือการวางแผนการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ ตรวจเช็คผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการที่วางไว้ และนำผลการติดตามตรวจสอบมาปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น ซึ่งขอสรุปเป็นภาพรวมตามลำดับดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และสุนทรียภาพ โรงเรียนได้ดำเนินโครงการส่งเสริมสุขภาพและกิจกรรมด้านสุนทรียภาพของผู้เรียน เช่น จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายใน ชมรมกีฬา ชมรมดนตรีและนาฏศิลป์ การเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬากับชุมชนต่างๆ มีการบริการด้านสุขภาพ เช่น การตรวจสุขภาพผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน มีการตรวจสารเสพติดนักเรียน ระดับมัธยมศึกษา การชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง บริการห้องพยาบาล เพื่อให้นักเรียนที่เจ็บป่วยได้พักผ่อน การนำส่งนักเรียนที่เจ็บป่วยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล มีการจัดกิจกรรมแข่งขันเต้นแอโรบิกของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จัดกิจกรรมแข่งขันวาดภาพระบายสี และส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน มาตรฐานที่ 2 ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยมีกิจกรรมอบรมคุณธรรม ต่อปัญหาธรรมะในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมหน้าเสาธง โครงการลูกพระคริสต์ดำเนินชีวิตตามพระวาจา และกิจกรรมการสอนลูกเสือเนตรนารี มาตรฐานที่ 3 ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตร ที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ รู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่มในชั้นเรียนในวิชาต่างๆ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการพัฒนากิจกรรมหน้าเสาธง โครงการลูกเสือเนตรนารี มาตรฐานที่ 4 ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุสมผล โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนของผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดแก้ปัญหา และริเริ่มสร้างสรรค์ โดยจัดลงในกิจกรรมการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดให้มีการส่งเสริมผู้เรียน โดยจัดเป็นกิจกรรมดังนี้ ชมรม AMATS ซูโดกุจินตคณิต ชมรมนาฏศิลป์ ดนตรีและกีฬา ค่ายภาษาอังกฤษ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ เป็นต้น มาตรฐานที่ 5 มีการวิเคราะห์ผลการสอบ เพื่อหาจุดอ่อน และวางแผนพัฒนาการเรียนการสอน และหาจุดแข็ง เพื่อเสริมให้ผู้เรียนมีผลการเรียนที่พัฒนาทั้ง 8 กลุ่มสาระ โดยมีการประชุมวางแผนร่วมกัน จัดทำโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีกิจกรรมที่สนับสนุนทั้งผู้เรียนและครู เช่น 1. กิจกรรมเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ 2. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8 กลุ่มสาระ 3. กิจกรรมนิเทศภายใน 4. โครงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 5. โครงการเรียนรู้สู่โลกกว้างกับกิจกรรมห้องสมุด 6. กิจกรรมสอนซ่อมเสริม และ 7. เน้นพัฒนาการเรียนการสอนของครู เป็นต้น มาตรฐานที่ 6 ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ โรงเรียนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นหมู่คณะ ให้ความร่วมมือ แสดงความคิดเห็น และยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ได้จนบรรลุผลสำเร็จ เช่น จัดทำโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยมีกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน มาตรฐานที่ 7 โรงเรียนมารีอนุสรณ์มีครูที่มีความสามารถ สอนตรงกับวิชาเอก มีการประชุมวางแผน เพื่อกำหนดเป้าหมายร่วมกัน นำข้อมูลสารสนเทศ จากผลการวิเคราะห์มาจัดการเรียนการสอน เพื่อสนองความแตกต่างของผู้เรียน มีการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตลอดจนวางแผนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการวิจัยอย่างต่อเนื่อง โดยมีโครงการสนับสนุนดังนี้ 1. โครงการพัฒนาหลักสูตรและการสอน 2. โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน 3. โครงการอบรมผลิตสื่อด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการเรียนการสอน 4. โครงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 5. โครงการวัดและประเมินผล 6. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 7. โครงการเรียนรู้สู่โลกกว้างกับกิจกรรมห้องสมุด 8. โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 9. โครงการประกันคุณภาพภายใน มาตรฐานที่ 8 ผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ผู้บริหารมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์แผนงาน เพื่อใช้ในการวางแผน พัฒนาคุณภาพผู้เรียน สามารถแสดงทิศทางการศึกษาของโรงเรียนในอนาคต ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน พร้อมทั้งคิดริเริ่มเทคนิคใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการกระตุ้นครูให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผู้เรียน มีความสามารถในการใช้ทรัพยากรเพื่อการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โดยมีการกำหนดการกระจายอำนาจในการบริหาร มีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ มีหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ใช้ผลการประเมินหรือผลการวิจัยเป็นฐานในการตัดสินใจ สามารถบริหารการจัดการด้านวิชาการให้บรรลุเป้าหมาย ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มาตรฐานที่ 9 คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน สถานศึกษามีคณะกรรมการสถานศึกษาที่มีความรู้ และปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนด มีการกำกับติดตามดูแล การขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษาให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย โดยสถานศึกษามีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ความเห็นชอบ เสนอแนะและสนับสนุนในด้านต่างๆ มีการสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ มาตรฐานที่ 10 สถานศึกษามีการจัดหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีทั้งผู้บริหาร ครู ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ทรงคุณวุฒิมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งโครงสร้างหลักสูตรมีองค์ประกอบครบถ้วนสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง มีการจัดทำแผนการเรียนการสอนที่สอดแทรกอัตลักษณ์และบูรณาการคุณค่าพระวรสาร มีโครงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมภายในห้องเรียน ให้มีการช่วยเหลือและดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบ จากการเอาใจใส่ติดตามความก้าวหน้า โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่าง 100% นอกจากนี้ยังมีการจัดการนิเทศภายในระดับสายชั้นต่างๆ โดยคณะผู้บริหาร เพื่อเป็นการส่งเสริม แนะนำ ติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู และบุคลากรทางการศึกษา มาตรฐานที่ 11 สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อม และการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ โรงเรียนได้จัดทำโครงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมและบริการให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เช่น กิจกรรมห้องน้ำของหนูสู่ความสะอาด กิจกรรมป้ายนิเทศ กิจกรรม Cleaning Day การบริการอินเทอร์เน็ต ICT โดยมีการวางระบบ Wi-Fi ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีการจัดทำโครงการซ่อมแซมวัสดุครุภัณฑ์ อาคารสถานที่ให้มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้งาน มีการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพ เช่น กิจกรรมกีฬาสีภายใน การทดสอบสมรรถภาพของผู้เรียน กิจกรรมอนามัยในโรงเรียน มีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของนักเรียนเป็นประจำ การตรวจสุขภาพนักเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน มีการบริการสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศที่เอื้อให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง และจัดบริการห้องสมุดที่ทันสมัย ไว้บริการแก่บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง มาตรฐานที่ 12 สถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง โรงเรียนมีการจัดทำมาตรฐานการศึกษา โดยการจัดทำแผนพัฒนาของสถานศึกษาที่ผ่านการวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของสถานศึกษา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายด้านต่างๆ ซึ่งเน้นคุณภาพของผู้เรียนเป็นรูปธรรม โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับมาตรฐานของสถานศึกษา มีการกำกับติดตาม สรุปรายงานผลการดำเนินงาน และพัฒนาคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการจัดทำโปรแกรม Mass School เพื่อบริหารสถานศึกษา เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วและแม่นยำ มาตรฐานที่ 13 สถานศึกษา มีการสร้าง ส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เช่น การจัดแหล่งเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระ การพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ เช่น สื่อออนไลน์ E-learning สื่อที่ครูผลิตด้วยคอมพิวเตอร์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากรในโรงเรียน เช่น โครงการอบรมคอมพิวเตอร์ โดยมีการดำเนินงานการอบรมและใช้บุคลากรในสถานศึกษา การเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้ความรู้แก่บุคลากรและนักเรียน มีการจัดทำวารสาร แผ่นพับ ป้ายนิเทศ มีการจัดรายการวิทยุออกอากาศตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา เป็นวิทยุเพื่อการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาตรฐานที่ 14 การพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ปรัชญา และจุดเน้นที่กำหนดขึ้น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ ปรัชญา จุดเน้น เป้าหมาย และกลยุทธ์ของสถานศึกษา และได้รับความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา เช่น โครงการวันสำคัญ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันคริสต์มาส โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมประกวดมารยาท และโครงการลูกพระคริสต์ดำเนินชีวิตตามพระวาจา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ให้ใฝ่เรียนรู้ควบคู่เทคโนโลยี ส่งเสริมความเป็นไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่ 15 การจัดกิจกรรมตามนโยบายจุดเน้นแนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น โรงเรียนได้จัดทำกิจกรรมพิเศษเพื่อสนองนโยบาย จุดเน้นตามแนวปฏิรูปการศึกษา โดยจัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการลูกพระคริสต์ดำเนินชีวิตตามพระวาจา เพื่อพัฒนาด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ และด้านสังคม ให้เป็นพลเมืองดีมีคุณธรรมจริยธรรม และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ความโดดเด่นของสถานศึกษา จากอดีตถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่า โรงเรียนมารีอนุสรณ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงเกิดผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนดังนี้ 1. ด้านสถานศึกษา ปีการศึกษา 2553 ถึง 2554 โรงเรียนได้รับรางวัลมีผลการสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับเหรียญทองแดง จากสำนักงานบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ปีการศึกษา 2556 รับรางวัลผลงานดีเด่นในการดำเนินงานตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ ด้านบุคลากร ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับรางวัลครูดีเด่นจากครุสภาจำนวน 5 คน ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับรางวัลครูดีเด่นจากครุสภาจำนวน 4 คน ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า โอเปกอวอร์ด 2013 จากเขตตรวจราชการที่ 14 จำนวนผู้บริหาร 4 คน และครู 19 คน ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี จำนวนผู้บริหาร 2 คน และครู 32 คน ด้านผู้เรียน เพื่อเป็นการกระชับเวลาจึงขอนำเสนอพอสังเขปดังต่อไปนี้ ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับเลือกเป็นตัวแทนการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 61 จำนวน 3 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคัดลายมือและอ่านออกเสียงภาษาไทย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 61 ได้รับเหรียญทองการพูดภาษาอังกฤษระดับประเทศ ได้รับเหรียญทองการแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติ 2012 IMC ณ ประเทศสิงคโปร์ โครงการอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สสวท ได้รับเหรียญทอง คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีพุทธศักราช 2555 ได้รับเลือกเป็นตัวแทนการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 62 จำนวน 18 รายการ ได้รับเหรียญทองแดง อันดับที่ 7 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันซูโดกุ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 62 ในโครงการอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สสวท ปีพุทธศักราช 2555 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับเหรียญทองแดง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับเหรียญเงิน วิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 63 จำนวน 19 รายการ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ลำดับที่ 2 ของประเทศในการแข่งขันคณิตศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลลำดับที่ 7 ของประเทศ ในการแข่งขันคณิตศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ ด้านอัตลักษณ์ โรงเรียนมารีอนุสรณ์ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ลูกมารีรักเมตตา ซื่อสัตย์กตัญญูอยู่อย่างพอเพียง ได้ประสบความสำเร็จเป็นที่ปรากฏต่อสาธารณชนดังนี้ ได้รับโล่จากจังหวัดบุรีรัมย์ของนักเรียนที่แสดงความซื่อสัตย์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน โดยเก็บแหวนเพชรมูลค่าแสนกว่าบาท ส่งคืนให้กับเจ้าของผ่านทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รับโล่รางวัลจัดกิจกรรมสหกรณ์เครดิตยูเนียนดีเด่น ได้รับโล่รางวัลนักเรียนมีความสามารถดีเด่นนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน นักเรียนที่มีความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ระดับชาติ ได้รับรางวัลการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ระดับชาติ และรางวัลต่างๆอีกมากมาย โรงเรียนมารีอนุสรณ์ได้จัดกิจกรรมการสอนให้เป็นไปตามแนวนโยบายการจัดการศึกษาแห่งชาติ ตามเป้าหมายหลักของโครงสร้างของหลักสูตร ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้ทุกประการ มีความพร้อมด้านหลักสูตรการเรียนการสอน บุคลากรสามารถนำความรู้ให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่ 3 รวมไปถึงบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ได้มอบความไว้วางใจ ในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนมารีอนุสรณ์ขอสัญญาด้วยพันธกิจและจิตสำนึกว่า นำความรู้พัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ในทุกมิติ